สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการทำ Pivot Table นะครับ ของทางโปรแกรมที่มีชื่อว่า Microsoft Excel นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆ และมีประโยชน์กับข้อมูลของเราอย่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ผมมีข้อมูลอย่างที่เห็นนะครับ มีชื่อสินค้า ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ยอดขายครับของเดือนมกราปากกาได้ 2 แท่ง เดือนกุมภาได้ 3 แท่ง มีนาได้ 9 แท่ง เมษาได้ 8 แท่งนะครับ ดินสอก็ตามลำดับครับ แต่ละเดือนขายได้ยางลบมกราขายได้ 9 แท่ง กุมภาขายได้ 4 แท่งนะครับ มีนาขายได้ 5 แท่ง ข้อมูลจะมีลักษณะนี้นะครับ ถูกเมคขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราคลุมดำที่ข้อมูลของเราก่อน คลุมเลยนะครับ แล้วก็คลิกไปในส่วนของแทรกหรือว่า insert นะครับ คลิกไปปุ๊บ แล้วก็ทำให้มันเป็นตารางก่อน ที่เราจะไปทำ pivot table นะครับ คลิกตารางปุ๊บหนึ่งที แล้วก็มันก็จะถามว่าตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ใช่ไหมที่จะทำเป็นตารางอ่ะ ก็โอเคตกลงปุ๊บ ข้อมูลของเราก็จะเป็นตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำให้มันเป็น pivot table กันนะครับ คลิกไปที่ในตารางตรงไหนก็ได้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดแทรกตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม insert แล้วก็คลิกในส่วนของ pivot table นะครับ ตรงนี้คลิกไปหนึ่งทีปั๊บ มันก็จะขึ้น table มาให้เราก็คือชื่อ table แหละ table 2 ครับ ก็ถูกต้อง ถ้าใครอยากที่จะให้ table pivot table ที่มันกำลังจะถูกสร้างเนี่ย ไปอยู่ในชีตใหม่ ก็เลือกอันแรกนะครับ worksheet ใหม่แบบนี้ ก็ติ๊กไป แล้วก็กดตกลงไปนะครับ ถ้าใครอยากให้มันอยู่ในชีตเดียวกันกับข้อมูลตรงนี้ ก็กด worksheet ที่มีอยู่นะครับ ผมจะเอาให้มันอยู่หน้าเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเห็นภาพชัดเจนนะครับ คลิกไป worksheet ที่มีอยู่มันก็จะถามตำแหน่งแล้ว คุณจะให้ pivot table อ่ะไปเพิ่มตรงไหนของชีตนะครับ ผมก็เอาตรงนี้แล้วกัน คลิกไปหนึ่งทีแล้วก็กดตกลงนะครับ เมื่อบอกตำแหน่งมันแล้ว กดไปปั๊บ pivot table ก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ เราก็ได้ pivot table ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของทางขวามือนะครับ ตรงนี้ก็คือ ข้อมูลของ pivot table ที่เราจะเล่นกับมันเอง จะเล่นกับมันนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวกรองเดี๋ยวเราเอาสินค้าเข้ามาใส่ ให้เราคลิกตรงนี้แล้วก็ลากกดค้างเข้ามาใส่เลยนะครับ ผมจะให้มันเป็นแบบนี้ เอาเดือนเดือนเอาไปใส่ตรงค่า เอาสินค้าไปใส่ตรงแถวด้วย นี่ จะให้มันโชว์ว่าแต่ละเดือนผมขายได้ยอดรวมเท่าไหร่ผมก็มาใส่ทุกเดือนเลย เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเพิ่มเข้ามาและ สังเกตไหมครับ มันจะมีผลรวมเพิ่มเข้ามาให้ทางด้านล่างนะครับ นี่ ดินสอผมขายได้เดือนมกรา5อัน มกราไอ้กุมภา5อัน รวมทั้งหมด 4 เดือนนะผมได้ 20 อัน มันรวมให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วผมก็ยังสามารถกรองได้อีกด้วยนะครับ โดยการคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาว่าจะดูอะไรนะครับ ผมอยากดูไม้บรรทัดอย่างเดียวก็คลิกปุ๊บ ก็จะโชว์แต่ไม้บรรทัดในกรณีที่เรามีข้อมูลเป็นร้อยๆพันๆอันนะครับ ก็สามารถกรองได้ในส่วนนี้ แสดงทั้งหมดก่อน เพราะว่าผมมีน้อย แล้วก็เราสามารถเพิ่มกราฟได้อย่างเช่นพวกกราฟวงกลม กราฟแท่ง กราฟนอนนะครับ เราคลิกตรง pivot table ของเราตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ pivot table นะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของ pivot chart ตรงนี้ นี่ pivot chart ตรงนี้มีประโยชน์นะครับ คลิกไปปุ๊บ มันก็จะมีชาร์ตให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะเอาเป็นอันแรกก่อน นี่เป็นแบบกราฟแนวตั้งแบบนี้ มันก็จะโชว์เลยว่าผมขายได้เท่าไหร่นะครับ เดือนอะไร ผมจะเอาวงกลมมาโชว์ด้วยนี่วงกลมนี่วงกลมนะครับ นี่วงกลมมาโชว์ด้วย ข้อมูลแต่ละตารางแต่ละกราฟมันจะลิงก์กันนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นดินสออย่างเดียวแล้วการคลิกปุ๊บเห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะถูกโชว์เฉพาะของดินสอ เอาเป็นดินสอกับยางลบ เห็นไหมครับ 2 อันเอาทั้งหมดดีกว่า นี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมเอาเป็นดินสอปุ๊บเห็นไหมครับ ทุกตารางทุกกราฟก็จะถูกเปลี่ยนเป็นในแบบที่เราเลือกโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลในรูปแบบ pivot table นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเจาะลึกในแบบ Advanced เลยนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคเรื่องอะไรนะครับ ผมจะได้ทราบว่ามีเพื่อนๆกำลังสนใจใน Excel Pivot Table นี้อยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ